สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนนะครับ ก็อยู่กับคลิป การเปิดนะครับสำหรับแพ็ค ฉลองปีใหม่นะ ก็คือ สืบเนื่องมาจากวันคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่นะครับก็ เน้นในเรื่องของ เขาเรียกเว็บอีเวนต์นะครับ ตรงนี้คูปองหน้าคูปองอ่ะจะมี ไปจนถึงวันที่ 21 นะครับ มกราคม บ่ายโมงครึ่งนะ ซึ่ง ผมจะมาเปิดแพ็คการ์ดนะครับ นะเขาใช้คำว่าVictory นะครับล้มละลายแล้วก็สุดแกร่งนะเป็นสุดแกร่งนะครับสุดแกร่งแบบ top 8แล้วก็ สุดแกร่งแบบ top 5นะครับแหมปกติมันจะใช้คำว่า สุดฮิตนะสุดฮิตนะครับ เดี๋ยวผมรับเลยแล้วกันนะมีแค่4แพ็คเองนะครับปกติมันจะมี 5-6 แพ็คเลยนะคืองงเหมือนกันนะทำไม มันเหลือแค่นี้นะครับรับมาก่อนแล้วกันนะ แล้วก็จะไปอยู่หน้าของขวัญนะครับ ผมกด เดี๋ยวผมเลื่อนไปดีกว่านะมันเดี๋ยวมันรับหมด เดี๋ยวมันรับหมดเดี๋ยวไม่รู้ว่าแพ็คไหนเป็นแพ็คไหนนะครับ เลื่อนลงไปดีกว่า เดี๋ยวจะเริ่มจาก Victory ก่อนแล้วกันนะ เริ่มจาก Victory ก่อนนะครับ เพื่อนๆได้ การ์ดอะไรกันบ้างนะบอก ใต้คลิปได้เลยนะพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะเล่าสู่กันฟังกันได้นะว่าเปิดแพ็คไหนได้การ์ดอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก Victory ก่อนนะครับ มันไม่มีบอกว่า top ด้วยนะ มันจะมีคำว่า top ใช่ไหมแต่ก่อนนะ top มี top มีสุดฮิตคราวนี้มาสุดแกร่งแล้วแม่ง โอ้โหสาวน้อยโซฟี มีแล้วนะครับล้มละลายนะครับลุ้นกันว่า ผมไม่รู้ว่ามันเป็น top อะไรนะ มันคงยำรวมอ่ะทุกคน เราไม่มีทาง รู้ได้นะว่า เขาจับยัดอะไรไปบ้างนะครับ มันไม่มีบอกไง เกรซบอกโอ้โห คือ ของดีมันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยนะครับ มาเรื่องของ top 8กันบ้างนะครับตัวละครสุดแกร่งนะครับ ลุ้นกันนะทุกคน ดูว่าจะได้ตัวที่ผมไม่เคยได้หรือเปล่านะครับ มาทุกคนลุ้นกัน 1 2 3 พัง ซีโร่อ่ะเฮ้ยมีหรือยังวะ ไม่แน่ใจเว้ย ผมจำไม่ได้ว่าผมมีซีโร่หรือยังนะ แต่จำได้ว่า อีเวนต์ซีโร่ผมไม่ได้ทำนะบอกได้แค่นี้ว่าไม่ได้ทำอีเวนต์ตอนที่มันมาไม่ได้ทำนะครับ มาดู top 5บ้างนะครับสุดแกร่งนะ เพื่อนๆได้อะไรบ้างนะครับลองคอมเมนต์บอกนะว่า top 8 top 5ได้อะไรบ้างนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ผมจะนับถอยหลังนะ 5 4 3 2 1 ป้าบ นิโคอ่ะเย็ดเข้ เฮ้ย แต่มีแล้วมีคือได้ในอีเวนต์มันอยู่แล้วนะครับ แต่ผมทึ่งอยู่นะ คือเอานิโคมาแจกนี่คือ ถามว่ามันเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะทุกคนนะ มันเล่นได้นะครับ แต่ว่า จะไปสู้กับการ์ดใหม่ๆก็ยากนิดนึงนะ ยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมไม่ดูว่า ได้อะไรบ้างนะครับ ล่าสุดนะ สาวน้อยโซฟีเกรซซีโร่แล้วก็นิโคนะครับ เพื่อนๆได้อะไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ แต่ถ้า จะมีแบบนี้อีกนะครับ มีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูอีกนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ